ความผันผวนในปีนี้มีผลกระทบต่อการลงทุนแน่นอน เงินเฟ้อของสหรัฐตั้งแต่ต้นปีสูงมากเลยสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เฟดเนี่ยเขาต้องดำเนินนโยบายในทิศทางที่เข้มงวดขึ้น การลงทุนเนี่ยมันยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทน แต่ว่าเราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไปทั้งหุ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตราสารหนี้ด้วย เราอาจจะเน้นการลงทุนในหลักทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดให้เราได้ดีเป็นหลัก
ทุกๆปีก็จะมีประเด็นที่ทำให้การลงทุนนั้นมีความผันผวน เกิดความไม่แน่นอน แต่ว่า หนึ่งถึงสอง ปีนี้ดูเหมือนจะถี่มากขึ้นแล้วก็หนักมากขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนคนไหนที่กำลังมองหาทางเลือกในการลงทุนที่ได้รับรายรับสม่ำเสมอระหว่างการออมหรือการลงทุนท่ามกลางตลาดที่มีความผันผวน และในสภาวะที่อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำอย่างต่อเนื่องและยาวนาน รอฟังคลิปนี้เลยนะครับ เพราะวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆนักลงทุนมาทำความรู้จักกับกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือ B-INCOME เป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะตอบโจทย์ให้กับพวกเรา สาม ด้านด้วยกันครับ คือการกระจายความเสี่ยง เพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนมากขึ้น และรับเงินคืนสม่ำเสมอทุกไตรมาสครับ กองทุนนี้มีสไตล์ในการลงทุนอย่างไร และทำไมถึงสามารถตอบโจทย์ในสภาวะตลาดที่มีความผันผวนแบบนี้ได้ ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทั่วโลกสูงที่สุดในรอบหลายสิบปี ท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐที่เริ่มใช้มาตรการเข้มงวดมากขึ้น และความเสี่ยงจากวิกฤตโควิดที่ยังยืดเยื้อ เป็นตัวอย่างปัจจัยที่เข้ามากระทบการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ คำถามคือโอกาสการลงทุนยังมีมากแค่ไหน และแนวทางการลงทุนควรจะเป็นอย่างไรครับ
ความผันผวนในปีนี้มีผลกระทบต่อการลงทุนแน่นอน เงินเฟ้อของสหรัฐตั้งแต่ต้นปีสูงมากเลยสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เฟดเนี่ยเขาต้องดำเนินนโยบายในทิศทางที่เข้มงวดขึ้น ทั้งการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็อาจจะรวมถึงการลดขนาดสินทรัพย์ของเฟด ซึ่งตรงนี้มันหมายถึงการถอนสภาพคล่องออกจากระบบการเงิน ซึ่งมันอาจจะทำให้ปริมาณเงินที่จะไหลเข้าตลาดหุ้นทั่วโลกมีแนวโน้มลดลงในปีนี้เรื่องโควิดเราคาดว่าจะเป็นความเสี่ยงในมุมที่ทั่วโลกสามารถยอมรับที่จะอยู่กับมันได้มากขึ้น หลายๆประเทศมีการผ่อนคลายนโยบายควบคุมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีการประกาศให้มันเป็นโรคประจำถิ่น ดังนั้นเนี่ยเราคาดว่าแต่ละเวฟของโควิดที่เกิดขึ้นจะมี Impact ต่อตลาดน้อยลงเรื่อยๆ เราก็เชื่อว่าจะเป็นโอกาสให้ประเทศที่โดนกดดันว่าเขาไม่สามารถ reopen ได้สักทีเนี่ยก็จะสามารถฟื้นตัวได้ในปีนี้ รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งปัจจัยนี้น่าจะช่วยบรรเทาปัจจัยของทิศทางนโยบายการเงินของเฟดได้ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าการลงทุนโดยรวมเชื่อว่ายังมีโอกาส แต่ว่าการบริหารความเสี่ยงการกระจายการลงทุนในปีนี้มันจะมีความสำคัญมากขึ้นครับ
Keyword สำคัญมาแล้วนะครับ นั่นคือโอกาสในการลงทุนยังมีมากมาย แต่เราควรบริหารความเสี่ยงและกระจายการลงทุนให้มีความเหมาะสม ดูจากภาพนี้ก็จะเห็นว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในอดีตมีความโดดเด่นในแต่ละปีแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ บางปีหุ้นอาจจะดี บางปีพันธบัตรก็ดี บางปีสินค้าโภคภัณฑ์ก็ดี นั่นก็แปลว่าถ้าเรามีวิธีในการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาว และนั่นก็เป็นโอกาสของการลงทุนของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันครับ
การลงทุนเนี่ยมันยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทน แต่ว่าเราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไปทั้งหุ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตราสารหนี้ด้วย เราอาจจะเน้นการลงทุนในหลักทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดให้เราได้ดีเป็นหลักมากกว่า อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็นอกจากนี้เราควรมีการกระจายการลงทุนไปต่างประเทศบางส่วนด้วย ตอนนี้ในตลาดเอเชีย แล้วก็รวมถึงอาเซียน มันก็ยังมีการเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับที่ดี รวมถึงธุรกิจของเขาเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่พอสมควร ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้พอร์ตของเราโดยรวมสามารถสร้างกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอ เรามีกองทุนที่คิดเผื่อไว้ให้แล้ว กองเดียวเนี่ยได้กลยุทธ์การจัดพอร์ตกระจายลงทุนไปในสินทรัพย์ทุกกลุ่มที่กล่าวมา แล้วก็ยังมีการขายคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ เพื่อให้นักลงทุนเขามีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งก็คือกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือที่เราเรียกกันว่า B-INCOME นะครับ
เพื่อนๆนักลงทุนครับกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือว่า B-INCOME นั้นมีความน่าสนใจโดยเฉพาะสำหรับท่านที่อยากจะกระจายการลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศ และในสินทรัพย์หลายๆประเภทด้วยนะครับชวนมาดูหน้าพอร์ตกันก่อนครับจะเห็นว่าเป็นกองทุนรวมแบบผสมครับ
พอร์ตณเดือนกุมภาพันธ์โดยรวมจะมีสินทรัพย์ที่เป็นลักษณะตราสารหนี้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นตราสารทุนอีกประมาณเกือบครึ่งหนึ่งตราสารหนี้โดยรวมเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆเนี่ยที่เราลงเยอะๆในพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ภาคเอกชนที่มี credit rating ที่ค่อนข้างดีรองลงมาเนี่ยเราจะมีการลงทุนในเงินฝากของธนาคารต่างๆแล้วมีการออกไปลงทุนกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุนต่างประเทศนอกจากสินทรัพย์ตราสารหนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นตราสารทุนมันก็จะแบ่งเป็นการลงทุนในหุ้นเรามีการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยก็จะรวม REIT Infra Fund ในพอร์ตที่เรากล่าวมาทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้อย่างละครึ่งจะมีการกระจายการลงทุนไปต่างประเทศอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกองทุนครับที่สามารถเน้นกระจายการลงทุนทั้งในและต่างประเทศในหลักทรัพย์ต่อไปนี้ในสัดส่วนตั้งแต่ร้อยละศูนย์ถึงร้อยละหนึ่งร้อยของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนและสัดส่วนการลงทุนในต่างประเทศไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบเก้าของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ตัวอย่างสินทรัพย์เช่นตราสารหนี้และหรือตราสารหนี้กึ่งทุนตราสารทุนหน่วยลงทุนของกองทุนรวมเช่นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหน่วยทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวม อี ที เอฟ เป็นต้นครับนอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยลงทุนของกองทุนรวมภายใต้การบริหารจัดการของบริษัทจัดการในสัดส่วนร้อยละหกสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนและเงินฝากหรือตราสารเทียบเท่ากับเงินฝากครับโดยกองทุนอาจจะลงทุนใน derivatives หรือ structure note ก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งการที่กองทุนนี้ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความหลากหลายก็มีข้อดีเพราะมี character ที่แตกต่างกันครับ
พอร์ตการลงทุนจะแบ่งเป็นพอร์ตตราสารหนี้ ซึ่งตรงเนี้ยถึงแม้มันจะมีผลตอบแทนต่ำที่สุดในพอร์ต แต่ว่ามันก็จะมีความผันผวนต่ำ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะรวมถึงพวก REIT Trust หรือว่า Infra Fund ด้วยนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีความผันผวนต่ำกว่าหุ้น แต่ว่าก็จะมีการจ่ายปันผลที่น่าสนใจ เหมือนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตราสารทุนพวกหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็จะผันผวนที่สุด แต่ก็มันจะเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนระยะยาวให้กับเรา ทางเราเนี่ยก็จะมีผู้จัดการกองทุนคอยปรับสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงอยู่แล้ว ช่วงไหนเนี่ยเราเห็นว่าตลาดหุ้นมีแนวโน้มที่ผันผวนค่อนข้างสูง เราอาจจะมีการปรับลดสัดส่วนลงมาได้ เรียกได้ว่าเราจะคอยติดตามแล้วก็ปรับพอร์ตให้อย่างสม่ำเสมอ
โอเค พอจะเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับ มาสรุปและวิเคราะห์กันหน่อยครับ ในทุกๆปีเรามักจะได้ยินว่าตลาดกังวลเรื่องนู้นทีกังวลเรื่องนี้ที ไม่เคยมีปีไหนที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนจะวิ่งเป็นเส้นตรงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีประเด็นอะไรที่จะทำให้การลงทุนนั้นมีจังหวะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง ข้อดีของการลงทุนคือเราไม่ต้องเดาครับ เรามีทางเลือกในการลงทุนมากมาย ที่ทำให้เราสามารถลงทุนได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลกับปัจจัยกดดันเหล่านั้นครับ มาสรุปข้อดีของกองทุนเปิดบัวหลวง Income หรือ B-INCOME ที่หลักๆแล้วสามารถตอบโจทย์ สาม ส่วนได้ นั่นคือการกระจายความเสี่ยงเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทน และรับเงินคืนสม่ำเสมอทุกไตรมาสครับ ย้อนกลับไปดูหน้าพอร์ตอีกครั้งหนึ่งก็เห็นว่า B-INCOME กระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีครับทางด้านประเภทของสินทรัพย์ที่เข้าไปลงทุน และในมิติของการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็มีการกระจายความเสี่ยงทั้งอุตสาหกรรมและรายประเทศด้วยทำให้ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ผลตอบแทนก็จะไม่ผันผวนมากนักครับ จุดที่น่าสนใจคือผู้จัดการกองทุนจะพิจารณาปรับสัดส่วนการลงทุนตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ ช่วยเพิ่มความสบายใจในการลงทุนระยะยาวให้กับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราครับ และนั่นคือข้อดีข้อที่สองครับ ทางผู้จัดการกองทุนบัวหลวงจะคัดเลือกตราสารการลงทุนอย่างพิถีพิถันครับและผสมผสานกันอย่างลงตัว โดยเน้นให้กองทุนนั้นยังคงมีความมั่นคงในระดับหนึ่งไม่ผันผวนมากเกินไป นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมกองนี้ถึงลงทุนส่วนใหญ่ในตราสารหนี้ แล้วก็คาดหวังดอกเบี้ยรับจากตราสารหนี้ที่มีคุณภาพ และสะท้อนไปที่ผลตอบแทนในอดีตครับ ส่วนเงินที่เหลือจะถูกจัดสรรไปลงทุนในตราสารประเภทไฮยิวบางส่วน ที่ให้ผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยที่สูงขึ้น กองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือ รีท ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ และหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลสูงได้สม่ำเสมอ โดยจะดูเรื่องกระแสเงินสดเป็นหลักครับ เพื่อที่จะได้เงินปันผลที่สม่ำเสมอ เพื่อมาจ่ายคืนให้แก่ผู้ถือหน่วยในทุกๆไตรมาสนั่นเองครับ กองทุนเปิดบัวหลวง Income เป็นกองทุนผสมที่มีเป้าหมายการลงทุนเพื่อแสวงหากระแสเงินสดรับจากการลงทุนที่มีความหลากหลาย และนำกระแสเงินสดเหล่านั้นมาจ่ายคืนให้แก่ผู้ลงทุนเป็นรายไตรมาสครับ แต่ว่าไม่ได้จ่ายเป็นเงินปันผลนะครับ แต่จ่ายคืนในรูปแบบการขายคืนแบบอัตโนมัติ ซึ่งก็มีข้อดีที่น่าสนใจครับ
การที่ B-INCOME ขายคืนอัตโนมัติมีประโยชน์กับนักลงทุนยังไง การขายคืนอัตโนมัติเนี่ยมันจะมีประโยชน์โดยเฉพาะกับนักลงทุนที่ต้องการให้ผลตอบแทนจากการลงทุนส่วนหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นกระแสเงินสด ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแหล่งของกระแสเงินสดหลักเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของนักลงทุนบางท่าน หรือว่าสำหรับบางท่านแล้วเนี่ยกระแสเงินสดตรงส่วนนี้อาจจะช่วยกันกับรายได้จากการทำงานในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ ข้อดีอีกอย่างของการขายคืนอัตโนมัติเนี่ยคือไม่มีภาระในการเสียภาษีไม่เหมือนเงินปันผลที่เราจะโดนหักภาษีก่อน ทั้งนี้เนี่ยตั้งแต่เรามีการจัดตั้งกองทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้ทางกองทุนมีการรับซื้อคืนหน่วยลงทุนไปแล้ว สิบแปด ครั้ง คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งจุดสี่ บาทต่อหน่วย
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือจะทำให้เกิดความสม่ำเสมอในการจ่ายคืนผลตอบแทนให้กับนักลงทุนด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าการลงทุนในกองทุนเปิดบัวหลวงอินคัมหรือว่า B-INCOME มีความน่าสนใจในการลงทุนโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน และมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากๆ และการบริหารของผู้จัดการกองทุนก็จะช่วยลดความเสี่ยงในระยะยาวได้ทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ควรศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ยังไงทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เช่นบางส่วนเป็นการลงทุนในต่างประเทศ อาจจะต้องติดตามเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน และอาจจะใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุน ดังนั้นก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังไงก็อย่าลืมเปิดใจแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมเอียนพจน์จากช่องถามกับอีกทุกเรื่องที่ลงทุนต้องรู้ ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ